ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้เราก็มาถึง ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ก็จะค่อนข้างเก่ามากแล้วนะคะ ก็มีการออกมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ กับชุดที่ชื่อว่า Postcards from the Spirits นะคะ อันนี้ตั้งใจทำหลังจากที่ปล่อยผีเสร็จเรียบร้อย <laughs> ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเทศกาลฮาโลวีนเขาจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากฟังที่มาที่ไปของฮาโลวีนก็ลองตามหาคลิป ฟังดูนะคะ คิดว่าเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคล้ายๆอารมณ์จะคล้ายๆกับการแบบเทศกาลแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาปล่อยให้ขึ้นมารับบุญน่ะ อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นน่ะนะ ก็ ทีนี้พอหลังจากนั้นน่ะ ก็จะมาเลยมาพูดกันถึงเรื่องของ Spirit แล้วกันว่ามีแบบ Spirit ที่เขาอยากจะส่ง คือเหมือนกับมันเป็นโปสการ์ดที่ส่งมาจาก Spirit ใช่ไหม เพื่อจะบอกว่า อ๋อ โอเค จิต จริงๆมันอาจจะไม่ได้หมายถึง Spirit ที่หมายถึงจิตวิญญาณหรืออารมณ์อย่างนั้นนะ มันอาจจะหมายถึงว่า เฮ้ย จิตภายในของเราเนี่ยเขาอยากจะส่งบอกอะไรกับเรา แต่ว่าไหนๆก็เทศกาลนี้นะคะ เราก็ผูกเข้าไปเลยค่ะ เป็นเรื่องราวเดียวกันนั่นเองนะคะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูกับชุดนี้ค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยที่สนใจเพราะอันที่หนึ่งนะ คือกล่องเขาสวยมาก เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งว่ามาก สวย กล่องเขาสวยค่ะ แล้วก็ของชื่อของคนนี้ค่ะ ก็เป็นตัวการันตีในส่วนของตัว พลังงานของไพ่ของเขานะคะ จริงๆเราต้องบอกว่าชุดของเขาเนี่ย มีคนติดตามเยอะมากๆเลยนะคะ ก็คือ Colette Baron-Reid แล้วก็ชุดนี้เนี่ยจะมาจากที่คิโนะค่ะ คิโนะคุนิยะนะคะ ราคาไม่สูง เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดว่าเพื่อนๆสามารถที่จะจัดหามาได้เนาะ แต่ว่าที่สำคัญคือไม่แน่ใจตอนนี้ยังคงมีอยู่ไหมนะคะ คิดว่าน่าจะหมดไปแล้ว นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่า ลังเลอยู่นาน คือเราอะเคยเห็นชุดเนี้ยมานานสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่ได้หยิบมานะคะ จนเขาหายไป หายไปคือหมายถึงว่าไม่มีวางขายในร้านหนังสืออะ แล้วพอตอนหลังก็เห็นมาอีกรอบหนึ่งก็เลย อ่ะ โอเค รับมาก็ได้เนอะ เพราะว่าราคาของเขาเนี่ยมันประมาณ 500 กว่าบาท เราก็เลยคิดว่า ถ้าราคาไม่ได้แบบใกล้เคียงพันอะไรเงี้ย คิดว่าเพื่อนๆน่าจะสนใจนะคะ คิดว่าน่าจะชอบกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ จะค่อนข้างหนา ล็อตเนี้ยตัดสินใจว่า ในส่วนของคีโนะเนาะ ตัดสินใจว่าจะไม่นับไพ่จากข้างหน้าร้านนะคะ ซึ่ง บอกตามตรงว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยง แต่ว่าวันที่เราไปอะค่ะ เราไม่มีเวลาที่จะแบบนั่งนับไพ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบ ก็เลยตัดสินใจว่าโอเค บอกเขาว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเอากลับมารับที่บ้านเองก็ได้ นะคะ ก็เลยเสี่ยงนิดนึง ถ้าสมมุติว่าไพ่มันไม่ครบนะคะ ก็จบค่ะ <laughs> นะคะ ถ้าเกิดว่าไพ่ไม่ครบก็จบไปเลยนะคะ เพราะว่าไม่สามารถไปคืนของที่ร้านเขาได้แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวนะ จะค่อนข้างหนานิดนึงสำหรับการ แรปของที่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีแบบพลาสติกที่เป็นแบบนี้ 1 ชั้นนะคะ คิดว่าเขาน่าจะกันการแกะ มีคนแกะของเขาอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในที่ร้านหนังสือเนาะ วันนี้เสียงจะดังๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าน่าจะเทศกาลจุดประทัด ยังมีกันอยู่ไหมเนี่ยตอนนี้ ไม่รู้ตอนนี้เขายังมีจุดประทัดกันอยู่ไหมนะคะ นี่ นะ ราคาเขาไม่สูงมากนะคะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมี กี่แผ่น กี่ใบ อ๋อ นี่ค่ะ ทั้งหมดมี 52 ใบนะคะ สำหรับไพ่ชุดนี้ก็คือ เป็น Oracle ค่ะ Oracle cards นะ แล้วก็ โอ้ เขาเป็น จริงๆเราต้องบอกว่าชุดไพ่ของเขาอะค่ะ เขาออกมาหลายหลายชุดมากๆเลยนะคะ แล้วก็เขาได้รับเป็น best selling จากในเรื่องของตัว The Map and Uncharted นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคุ้นเขาจะเป็นกล่องสีน้ำตาลเหมือนกันแหละ ถ้าเราจำไม่ผิดคือจะเป็นแบบแผนที่โลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ แต่ว่าชุดนั้นยังไม่ได้ซื้อมา ตังค์ไม่พอ <laughs> วันนั้นไปแล้วแบบ ถามเขาว่าสแกนไอ้ QR code ในการจ่ายได้ไหมอะไรเงี้ย เขาบอกว่าไม่ได้เนาะ เขารับแต่บัตรแข็งอย่างเดียว ก็เลยแบบโอเคไม่เอามาแล้วกันนะคะ โอเค วิธีการเปิดกล่องง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ เปิดปึ๊บขึ้นมาเลยเนี่ย ค่ะ มันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันไม่ได้ สั่งอะไร เรียกอะไรได้หมดเลยนะเนี่ย เพิ่งจะพูดเมื่อกี้เองเนาะ เรื่องประทัดเนาะ จ้ะ อ่ะ ปล่อยเขาก่อนนะ อ่ะ จบแล้วเหรอ เป็นสัญญาณบอกว่าเที่ยงคืนแล้วอะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ อันนี้ค่ะ ตัวฝากล่องนะคะ แล้วก็นี่ตัวไพ่เขามาแบบนี้เลยนะคะ <laughs> อันนี้จะเรียกว่าคู่มือดีไหมนะคะ เป็นแผ่นพับ ที่เป็นคู่มือเขานะคะ นี่ประมาณอย่างนี้ นะคะ นี่คุ้นๆเหมือนชุดไหนนะที่มีเป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะ น่าจะเป็นแบบ mediumship อะไรนะ training อะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน Postcard from Spirits นะ ของค่าย Hay House ค่ะ อันนี้ แล้วก็ วิธีการทำงานกับไพ่ชุดนี้นะคะ ไม่เหมือนกับชุดอื่นๆ เขาบอกแบบนี้นะคะ เขาบอกว่า ไพ่ สามารถที่จะแบบอ่านแล้วก็ อันนี้มันถูกดีไซน์ให้มันง่ายต่อการที่จะแบบ ทำความเข้าใจระหว่างคุณกับสปิริตของคุณเนาะใช่ปะ ในการเลือกไพ่แล้วก็ตอบคำถามคุณได้เลยอะ โอ้ นี่นะคะ ก็จะมีวิธีการอธิบายนะคะ แล้วก็วิธีการตั้งคำถามด้วยนะคะ เมื่อเลือกไพ่ใบที่2สำหรับ clarity หรือว่าเหมือนกับไพ่ขยายอะไรเงี้ยค่ะ เนาะ ทำยังไง แล้วก็ไพ่ใบที่3สำหรับการที่บอก เรื่องราวความเป็นไปได้ของอนาคตที่มันจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ โอ้ เขาก็เลือกไพ่แบบ3ใบเนาะ โอเค โอเค แล้วก็ผลงานของคุณ Colette เขาอ่านว่า Colette เนอะ แต่จริงๆแล้วพอ ถ้าฝรั่งเศสอาจจะอ่านประมาณนี้ป่ะ Colette Baron-Reid นะคะ แล้วก็ Artist คือ เจน่า เดล่า กรอทาเกลีย เฮ้ย รู้สึกเหมือนเขาทำงานด้วยกันอีกแล้วมั้งชุดนี้นะคะ จากก่อนหน้านี้ก็มีอยู่อันที่เขาทำงานร่วมกันใช่ปะ เราหาไม่เจอแล้ว มัน รู้สึกจะไม่ได้อยู่ตรงโต๊ะแบบตรงที่โต๊ะเราด้วยเนาะ เป็นอะไรไม่รู้วันนี้รู้สึกล้นๆยังไงก็ไม่ <laughs> ล้นๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ นี่ค่ะตัวไพ่ของเขานะคะ โอ้ แปลกมากๆเลย โปสการ์ดค่ะ ก็ชื่อบอกอยู่แล้วว่าเป็นโปสการ์ด เพราะฉะนั้นก็คือโปสการ์ดเลย สมัยนี้ยังมีกันอยู่ไหมเนาะ ไม่แน่ใจน้องๆเคยเห็นโปสการ์ดกันใช่ไหมคะ คือถามเนี่ยไม่ได้แบบอะไรนะ เพราะว่าด้วยความที่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปอะค่ะ ของบางอย่างมันไม่มีแล้ว ก็เลยต้องบอกกันว่า บางครั้งเนี่ย การที่เราได้เห็นอะไรที่แบบเป็นรูปแบบดั้งเดิมบ้างอะ มันอาจจะทำให้เราแบบ เฮ้ย เปิดมุมมองของเราก็ได้เนาะ คือจริงๆแล้วการที่ผสมผสานระหว่าง generation มันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะคะ ก็มีอะไรที่ เอาจริงๆอะบอกก็ได้ <laughs> เราเป็นหนึ่งคนที่อยู่ในยุค 90 เนาะ เพราะฉะนั้นจะ เรียกว่ายังไงดีล่ะ 90 80 80 90 อารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะทำให้เห็นอะไรที่ มีการ combine มีการผสมผสานระหว่างยุคสมัยก่อนมาจนกระทั่งถึงสมัยนี้นะคะ แล้วก็เห็นความสวยงามของแต่ละยุคแต่ละสมัยเนาะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆน้องๆคนไหนที่รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย อยากจะศึกษาอะไรอย่างเงี้ย ลองดูนะคะ เราว่ามันมีความงามอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นคือพอเห็นความงามในยุคสมัยนั้น คือมันไม่ได้งามทุกเรื่องนะ ต้องบอกกันก่อน คือในยุคที่มันมีความงาม ในเรื่องของความงามตรงนั้นน่ะ ก็เก็บเอาสิ่งที่มันดีๆ เอามาผสมผสานกับสิ่งดีของยุคนี้นะ แล้ว เราจะเป็นคนที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เพราะเราจะได้เห็นอะไรที่ แตกต่าง ได้เห็นอะไรที่มันแบบ เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นนะคะ กลายเป็นคนที่ เรามองว่าการที่เราเป็นคนที่เข้าใจคนอื่นได้มากขึ้นน่ะ มันช่วยในเรื่องของการอ่านไพ่ของเราทำให้เราอ่านไพ่ได้ละเอียดมากขึ้น ละเมียดมากขึ้นเนาะ ลองดูนะคะ โอเค เกริ่นซะยาว มา เดี๋ยวเรามาดูโปสการ์ดกัน แค่จะบอกว่ารู้จักโปสการ์ดไหมนะคะ <laughs> เนี่ยค่ะ โปสการ์ดก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สมัยก่อนก็จะมีเป็นแบบถ้าเป็นแบบไปรษณีย์ไทย เราก็จะมีแบบกระดาษขาวๆใช่ไหม แล้วก็จะมีตัวหนังสือแดงๆนะคะ แล้วก็มันจะมีสแตมป์ติดมาให้เลย <laughs> ไม่ใช่ ก็จะมีสแตมป์ คือเหมือนกับว่า โอเค ซื้อใบนี้แหละ ก็สามารถที่จะส่งได้เลย ไม่ต้องไปหาซื้อสแตมป์อีกนะคะ รุ่นหลังๆน่าจะไม่เคยรู้จักแล้วหรือเปล่าไม่รู้ มีไหม ยังมีใครที่ส่งสแตมป์อยู่เปล่าไม่รู้ เอ้ย ไม่ใช่ส่งสแตมป์ <laughs> ส่งโปสการ์ด แล้วก็แบบ หรือไม่ก็แบบอารมณ์แบบติดสแตมป์อะไรอย่างเงี้ย บางทีอ่ะ เรากับเพื่อนเราก็จะมีอารมณ์แบบอย่างเงี้ย คือไปเที่ยวที่ไหนสักที่ ไปเที่ยวต่างจังหวัด ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะอารมณ์ประมาณว่า ส่งโปสการ์ดถึงตัวเอง ไม่ได้ถึงเพื่อนนะ ถึงตัวเองนะคะ แล้วก็มีการแบบเอาภาพโปสการ์ดจากที่สถานที่ท่องเที่ยวนั้นนะคะ แล้วก็ติดสแตมป์ แล้วก็เขียนถึงตัวเราเองเนาะ แล้วเดี๋ยวพอ in next แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับ in the future เนาะ อนาคตข้างหน้าเราก็จะได้กลับมานั่งอ่านอีกทีนึง มันเป็นโมเมนต์ที่เราประทับใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พูดไปเรื่อยเลยเนี่ย อ่ะ อันนี้นะคะว่าจะมีความสวยงามแล้วมันจะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ โอ้ นี่เขาบอกว่า 2 เซน 2 เซน บอกราคาของสแตมป์นะ แล้วก็บอกว่ามาจาก Heaven ค่ะ เป็นสแตมป์ที่มาจากสวงสวรรค์ด้วยนะคะ ได้รับ message มาจากสวงสวรรค์นั่นเองนะคะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเป็นจิตวิญญาณเบื้องสูงแล้วนะคะ ชุดนี้ โปสการ์ดหน้าไพ่ก็จะมีความสวยงามเป็นรูปภาพแบบนี้นะคะ ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละใบเนาะ ก็เพื่อนๆก็สามารถเลือกไพ่จากตรงนี้ได้ว่า โอ้ ชอบหน้าไพ่แบบนี้ นี่ๆๆ เขามีข้อความอะไรส่งถึงเรานะคะ เห็นไหม เนี่ย สวยไหม แล้วก็ถามว่าด้านหลังคืออะไร ด้านหลังก็จะเป็นแบบอารมณ์ประมาณนี้ Dearest you คุณที่รัก บอกถึงตัวเองนะ ว่า we are sending you waves of love and joy as watch you reap the rewards of your tenacity and faith. You know how long it has taken for you to reach some of your goals and that you've had disappointments along the way. Right now, we suggest you to take a deep breath and fill yourself up with gratitude. คือจริงๆต้องบอกว่าชุดนี้เนี่ย อาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบ ใช้ภาษาอังกฤษ ไม่ชอบอ่านภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะดูแบบ อื้อหือ จะเยอะไปไหน แต่จริงๆแล้วอะมันคือ message ที่ส่งมาจาก Spirit Guide ไง มันส่งมาจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไง เขาก็จะยาวแบบหมายถึงว่าเขาก็จะให้ข้อมูลให้รายละเอียด ซึ่งเรามองว่ามันดีตรงที่พอหยิบ1ใบ เราสามารถที่จะอ่านและเข้าใจมันได้เลย ไม่ต้องมานั่งแปลภาพนะ อ่านไปตามเนื้อหานี่แหละค่ะ แล้วก็ตีความตามเนื้อหานี้ได้เลยนะคะ มันก็จะง่ายสำหรับ คนที่อยากจะได้ข้อความคำแนะนำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะชัดเจนเลย ไม่ต้องมานั่ง ดูภาพแปลภาพเนาะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ถนัดภาษาอังกฤษ หรือไม่ได้ชอบภาษาอังกฤษไม่ต้องอ่านไม่อยากอ่านเนี่ยนะคะ ก็อาจจะ skip คือหมายถึงว่าไม่ต้องเลือกชุดนี้เข้ามา ไม่ต้องซื้อชุดนี้นะ <laughs> หรืออีกอย่างหนึ่งคืออยากได้ชุดนี้นะ บอก Optimistic Tarot เนาะช่องเราบอกนิดนึงก็ได้ว่า เอ้ย อยากให้แปลชุดนี้อ่ะ เพราะแบบอยากใช้ชุดนี้ อยากใช้ไพ่ชุดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยจะมาได้มาทำคลิปแปลชุดนี้กันให้เพื่อนๆได้ฟังกันเนาะว่ามันหมายถึงอะไรยังไงแต่ละใบเนี่ย คือเห็นเขียนยาวๆอย่างเงี้ย แต่จริงๆ key concept เขาอาจจะมี หรือว่าหลักๆของเขาอะก็จะมีอยู่ว่า เฮ้ย ชุดเนี้ย Spirit Guide เขาอยากจะบอกอะไรคุณนะคะ มันจะมีเพื่อนๆก็จะสามารถจำได้ว่า อ๋อ โอเค เฮ้ย ถ้าเป็นอันนี้นะ มันหมายถึงอย่างนี้ อย่างนี้นะ เพื่อนๆก็อาจจะแบบ ติดตรงนี้แปลไว้ได้นะคะ เปิดไพ่มาปุ๊บ อ๋อ โอเค แปลอย่างนี้นี่เอง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ก็ถ้าเกิดว่าอยากได้ตัวคำแปลก็ยังไงก็ทักถามกันมานะ เดี๋ยวจะได้ทำคลิปต่อให้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครสนใจเราก็จะได้สกิป เราจะได้ข้ามคลิป ไม่ใช่ ข้ามชุดนี้ไปนะคะ ก็ ถามเรา เราชอบนะ เพราะว่า ภาพเขาอะไม่ได้แบบดู ไม่น่าสนใจอะไร คือภาพเขาสวยนะ เอาจริงๆแล้วมันเป็นอาร์ตที่แบบดูแบบ สวยแล้วดูคลาสสิกมาก ถามเราเราชอบนะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ด้านหน้าเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ภาพนะคะ มันก็ยังมีแบบข้อความตรงนี้ด้วยนะเนี่ย อันนี้ก็คือ with love เห็นไหม ด้วยรัก จาก Spirit Guide เอ๊ะ ไหนดูซิ ด้วยรัก Do you know how much we love you? คุณรู้ไหมว่าเรารักคุณมากแค่ไหน Spirit Guide บอกเราเนาะ Want to help you แล้วก็ต้องการช่วยคุณนะ คุณรู้ไหม We are here for you เขาบอกว่าเขาอยู่ที่นี่เขาอยู่ที่นี่เพื่อเรานะ และ we hear you ask for guidance เขาได้ยินคำร้องขอของคุณแล้วล่ะ ที่คุณขอ ที่คุณสวดมนต์อ้อนวอนขออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาได้ยินนะ แต่คุณน่ะต้องปล่อย เหมือนกับปล่อยวาง แล้วก็ปล่อยให้เราอะได้ช่วยคุณนะ คือขอเสร็จแล้ว ขอกับจักรวาลเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สิ่งที่ต้องทำต่อจากนั้นคือวางใจให้สบาย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ ปล่อยให้อยู่ในมือของจักรวาลค่ะ ไม่ต้องไปร้อนรน ไม่ต้องไปกังวลนะคะ เมื่อเราทำเหตุที่มันดีแล้วผลมันจะดีค่ะ เดี๋ยวจักรวาลเขาจะจัดสรรมาให้เองนะจ๊ะ แน่เห็นไหมคอนเซ็ปต์ของมันเนาะ You don't have to do it all เขาก็ยังมาย้ำอีกบอกว่า เฮ้ย ไม่จำเป็นต้องทำอะไรแล้ว คือคุณน่ะได้ทำในส่วนที่ของคุณเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมเหมือนที่เราบอกไหม คือคุณทำในส่วนของคุณไปเรียบร้อยแล้ว คือคุณทำเหตุเรียบร้อยแล้ว Now let us do ours เขาบอกว่าเมื่อคุณทำส่วนของคุณแล้วก็ปล่อยให้เราได้ทำในส่วนของเราบ้างนะ we ไม่ใช่ we you would be awestruck if you knew how many strings were pulled through the matrix to give you what you need and desire. Spirit has a plan. โอ้เขามี plan ของเขานะ Spirit Guide บอก And when you sign up to be a co-creator, when you sign up to be a co-creator, you need to remember to allow the partnership. It's not one side. Your desires and plans meet up with those of spirit. Remember <coughs> จำไว้ว่า Spirit เขาก็มีช่วงเวลาของเขาที่เขาจะแสดงออกมาเนาะ เออ ซึ่งมันอาจจะแตกต่างกับเรากับของเราเนาะ ก็จงเชื่อเรานะ trust us. Spirit ideas are amazing. Now let go and let us do the magic. Pay attention to other areas of your life, and before you know it, a miracle will have taken place. We love you so much. <laughs> น่ารักมาก ๆ นะคะ อันนี้เป็นพลังจักรวาล <coughs> ขอโทษไม่ใช่พลังจักรวาล มันเป็นกฎแห่งการดึงดูดอย่างหนึ่ง คือเมื่อเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราทำในส่วนของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราอาจจะตั้งจิตว่าอยากจะได้อันนี้อะไรอย่างเงี้ย หรือขอว่าอยากได้อันนี้ หรือทำเหตุ หมายถึงทำสิ่งดีๆขึ้นมาแล้วนะคะ แล้วที่เหลือเนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของกฎแห่งการดึงดูดหรือ Spirit Guide แล้วที่เขาจะส่ง Miracle หรือส่งสิ่งดีๆกลับมาให้เรานะคะ ซึ่งต้องบอกว่าสิ่งดีๆที่เขาจะส่งกลับมาให้ มันไม่ได้บอกว่าสมมุติว่าเรากำลังเรียกว่าเราอยากได้คู่รักคนนี้อย่างงี้ คือคนนี้อะไรเงี้ย จักรวาลคงจะบอกว่า Hey you <laughs> hello hello คือเขาคงไม่ได้ส่งคนคนนี้มาให้ แต่เขาจะส่งคนที่ type แบบนี้ ลักษณะแบบนี้ แบบที่คุณอยากได้ อะ ยกตัวอย่างอย่างแบบเราอยากได้ผู้ชายที่เป็นคนดี รักจริง อะไรดีนะ เขาอยากได้อะไรนะ รักจริง คือเรียกว่าซื่อสัตย์เป็นคนที่ซื่อสัตย์ เป็นคนอยู่ในศีลในธรรม อารมณ์ประมาณนี้นะ เราก็ตั้งของเราไป แต่ถามว่ามันอาจจะไม่ใช่คนที่เราเห็นอยู่ตรงหน้าว่าเราอยากได้คนคนนั้นน่ะ แต่จักรวาลอาจจะจัดสรร บางทีอาจจะจัดสรรคนคนนั้นให้ หรืออาจจะจัดสรรคนที่เป็นลักษณะแบบที่เราบอกไว้มาให้นะคะ ลองเขียนดูนะ เราเคยลองเขียนค่ะ 20 ข้อที่เราเขียน เพื่อนๆรู้ไหมว่า 20 ข้อนั้นเราได้ทั้งหมดเลยใน 20 ข้อนั้นนะคะ ก็ลองเขียนดูค่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ Amazing มากๆจริงๆ ก็อย่างที่บอกอะ เขาจะจัดสรรมาให้เราเมื่อ เวลาพร้อม เวลามันใช่ คนมันใช่ ทุกอย่างมันใช่ มันจะจัดสรรมาเองนะคะ ลองดูนะ เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ แต่ว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้วนะคะ แอบบอกความลับนะเนี่ย <chuckles> จริงๆแล้วเนี่ย การใช้กฎแห่งการดึงดูดหรือพลังแห่งจักรวาลพวกนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่ เป็นกลไกทางสมองด้วยนะ เป็นกลไกทางจิต กลไกทางสมองที่มันเกิดขึ้นได้จริงนะ พูดไปก็ยิ้มไปนะ <chuckles> คือจริงๆต้องบอกว่าลองเขียนดูค่ะ ลองตั้งสิ่งที่เราอยากได้ดูนะคะ แล้วมันจะบังเกิดขึ้นนะคะ แต่เราก็ต้องทำเหตุของเราด้วยนะ ไม่ใช่สมมุติว่า อุ๊ย ฉันอยากได้คนดี แต่ฉันก็ยังเป็นคนเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ย คือมันก็ไม่ใช่ไง เราก็ต้องไปทำตัวให้เราพร้อมสำหรับคนที่ดีๆ คนนั้นที่จะเข้ามาด้วยเนาะ แอบยิ้ม แอบยิ้ม <chuckles> ฟังไปก็ยิ้มไป คนพูดฟังไป พูดไปก็ยิ้มไปเหมือนกันนะ โอเค ดูสิ เห็นไหมการ์ดเขาน่ารักทุกใบเลยนะคะ ภาพเนี่ย มีความคลาสสิก นึกถึงกำลังดูศิลปะ แบบ ที่บน เขาเรียกอะไรนะ ศิลปะปูนปั้น ของแบบฝรั่งอะไรเงี้ย หรือแบบภาพวาดของฝรั่งเนาะ คือเป็นอะไร มันเป็นภาพวาดฝรั่งจริงๆแหละ นะคะ เนี่ย สวยงามมากๆ นี่ๆ เป็นนก นก นก เนี่ย โอ้โฮ เฮ้ย ชอบ ตอนแรกนึกว่าแบบ ก็แบบ ก็คงแค่แบบคำพูดอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้ว เขียนเยอะดีนะคะ ชอบ ปกติชอบอ่านด้วยแหละ ก็เลยชอบชุดนี้นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบ โอ๊ย ไม่เอา ไม่ชอบการอ่านการอะไรอย่างงี้ ก็อาจจะข้ามชุดนี้ไปก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างเยอะหน่อยนะ แล้วก็แต่เราอะชอบทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย คือชอบด้านภาพของเขาด้วย แล้วก็ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะชอบในส่วนของคำอธิบายของเขาหรือข้อความที่เขาส่งมานะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่ใช้ง่ายชุดนี้นะคะ อ่านง่าย โอ้ แต่ว่าเวลาที่สับไพ่นี่สิจะทำยังไงดีล่ะ มันจะยากๆนิดนึงนะคะ สำหรับการสับไพ่อาจจะต้องใช้วิธีการ นี่ อาจารย์แนะนำมาให้ใช้วิธีนี้นะคะ ก็จะง่ายขึ้นในการสับไพ่เนาะ โอเค ก็เมื่อกี้ Spirit Guide บอกเราแล้วว่าทำเหตุให้ดีเนาะ แล้วเดี๋ยวผลมันตามมาเองเนาะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาถูกไหม นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ น่าจะได้ประโยชน์จากการที่เปิดไพ่เมื่อกี้นะคะ <laughs> If you allow your awareness to settle in ไหนดูดิ with love เป็นภาพแบบว่านางเงือกกำลังเป่าแตร เฉลิมฉลองอะไรอย่างงี้ป่ะ ไม่ต้องกลัว สำหรับเรา เราอยู่ที่นี่แล้วนะ แล้วก็ยังคง Spirits love you เขาก็ยังออกมาย้ำอีกนะคะ เขาเป็นห่วงเพื่อนๆมากนะคะ ว่า เนี่ยไม่ต้องห่วงนะ เราดูแลเธออยู่นะจ๊ะ ขอบคุณกับ Spirit Guide ที่อยู่กับพวกเรามาตลอดเนาะ โอเค ก็ชุดนี้การสับไพ่ไม่ต้องพูดถึงเลย คือยากแน่นอนนะคะ แล้วก็การกรีดไพ่ก็ทำไม่ได้เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่อยากให้ทำก็คือลองไปอ่านตรงนี้ดูก็ คิดว่าน่าจะชอบ สำหรับใครที่อันที่หนึ่ง มือใหม่อยากได้ข้อความที่สามารถอ่านได้เลยเนาะ แล้วก็ อันถัดมาก็คือ คนที่ชอบอ่าน คนที่ชอบอ่านน่าจะชุดนี้น่าจะเหมาะนะคะ ก็เป็นอะไรที่ แต่เราว่าชุดนี้อาจจะไม่ได้แบบเป็น best seller อะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะไม่ได้ชอบการอ่าน ข้อความอะไรเยอะๆแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ แต่ว่า อันนี้หมายถึงคนไทยเนาะ แต่ฝรั่งเนี่ยเราคิดว่าชุดนี้น่าจะเป็นอะไรที่ก็ถูกใจเหมือนกันนะคะ ก็จะสามารถอ่านได้เลยนะคะ โอเค สำหรับชุดนี้นะคะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นได้รับชมกันด้วยนะคะ แล้วก็ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ยังไงกดติดตามไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวมีมาเพิ่มอีกเยอะแยะเลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ